หลังจากที่เราเด็ดขั้วเสร็จเราก็นำมาปั่นนะครับ นำลูกหม่อนมาปั่นผสมน้ำหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ปั่นง่าย เสร็จแล้วก็มาเทลงหม้อนะครับตั้งไฟ ใส่เกลือนิดนึงครับประมาณ ลูกหม่อนหนึ่งโลนี้ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เกลืออย่าใส่เยอะ แล้วก็น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลนะครับ หรือชิมรสชาติตามชอบนะครับน้ำตาลยังไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ทยอยใส่ เอารสชาติตามที่เราชอบหวานมากหวานน้อย แล้วก็เคี่ยวจนข้นนะครับตอนนี้ก็จะเดือด ปุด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  ไฟไม่ต้องแรงนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไฟกลางไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็เริ่มจะข้นแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มจะได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนำมาน็อกในน้ำเย็นนะครับ โดยยกกระทะ เอามาแช่ในน้ำเลยนะครับ